เทพพิชิตศึก ตอนศัตรูยามวิกาล เท่าสันโดษเทียนไทไม่ตอบคำย้อนถามว่าวาจานี้กล่าวเริ่มจากที่ใดหรือ วันนี้ก่อนอาทิตย์ตกดินผู้เยาว์เคยไปยังยอดเขาไทซิคงครั้งหนึ่ง เท่าสันโดษเทียนไทแน่แปรเปลี่ยนไปถามพระองค์ว่าวันนี้ท่านรุดไปหรือท่านผู้เฒ่าไม่เชื่อหรือย่อมเชื่อ ตอนนี้ปึงซองยี่คาดการได้เจ็ดแปดส่วนปากกล่าวว่าโจกเหลาผู้ยาวพบว่าคนที่เสียชีวิตสวมใส่เสื้อผ้าของท่าน เท่าสันโดษเทียนไทขมวดคิ้วกล่าวว่าคนผู้นั้นเสียชีวิตแล้วหรือถูกแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อสิ่งแป๊กงผู้โสบอกว่าคนผู้นั้นหากไม่ใช่เสียชีวิตในเงื้อมือของเบ้งโฉดก็ถูกท่านฆ่าทิ้งไม่ทันจบคำเท่าสันโดษเทียนไทถามพระองค์ว่า เท่าแซ่สิงก็ไปยังยอดเขาไทซิคงหรือปึงซองยี่โปชิสะกล่าวว่าโจกเหลามีเรื่องหนึ่งหวังท่านให้อภัยด้วย เรื่องใดหรือเมื่อครู่ผู้เยาว์หลอกลวงท่านเท่าสันโดษเทียนไทขมวดคิ้วกล่าวว่าหลอกลวงเล่าหูอันใดหรือเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านผู้เฒ่าเร้นกายบนเทือกเขาไทซิคงสิ่งแปกงผู้โสทราบแต่แรกแล้ว มันทราบแล้วหรือผู้ใดบอกต่อมันหรือปึงซองยี่กล่าวว่าไม่มีผู้ใดบอกเบนบานคาดเดาได้เองหยุดเล็กน้อยจึงอธิบายว่า เนื่องเพราะวันนั้นมันพอลงจากเขาก็ทราบเรื่องขอทานใบ้อึ้งชงเสียชีวิต เท่าสันโดษเทียนไทพันเบี่ยงกายวูบไม้ถลันกลับเข้าห้องปึงซองยี่ขณะว่ากล่าว ได้จับตาดูสีหน้าของมันพอเห็นเช่นนั้นรีบกล่าวว่า โจกเหลาท่านไม่ต้องหลบซ่อนสิงแป๊กงผู้โสแล้ว เท่าสันโดษเทียนไทชะงักงานวูบกล่าวว่าเพราะเหตุใดท่านทราบสาเหตุที่เราหลบเลี่ยงมันหรือไม่ ผู้เยาว์ทราบแต่สิงแป๊กงผู้โสบอกว่ามันคืนธงประกาศสิทธิ์ผืนนั้นต่อเอี้ยตงผู้เป็นหลานศิษย์ของท่านแล้ว เท่าสันโดษเทียนไทงงงานวูบจึงกล่าววาจานี้เป็นความจริงหรือสิงแป๊กงผู้โสบอกจากปากเองย่อมไม่แปลกปลอม เท่าสันโดษเทียนไทระบายลมหายใจกล่าวว่า อย่างนั้นก็ประเสริฐ เบื่อหน้ามายังยิบเสียใต้สื่อหันเหหัวเรื่องว่า หลวงจีนใหญ่วัดล่างเมืองผู้ช้างตกไปในเงื้อมือของห้าจอมมารแล้ว เล่าหูทราบจากปากคำคนที่เสียชีวิตบนยอดเขาไทซิคงเอง ยิบเสียใต้สื่อหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า หงกวงไฉนงมงายเช่นนี้วัดล่างของเสียงยี่หากตกไปในเงื้อมือฝ่ายตรงข้ามสมควรหาทางแจ้งต่ออาตมาจึงถูกต้อง เท่าสันโดษเทียนไทแค่หนูรอกล่าวว่า หลวงจีนใหญ่ท่านประเมินฝีมือของห้าจอมมารตามซามไปแล้วพวกมันเมื่อคิดบุกรุกวัดล่างของเสียเล่มยี่หลวงจีนในวัดล่างไหนเลยมีโอกาสต่อสู้ดิ้นรนเจ้าสำนักยิพุ้นประนมมือกล่าวว่า ประสบเท่ากล่าวไม่ผิดห้าจอมมารมีฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิต ตอนนี้ภาวะการของหลานศิษย์ฮงกวงคงเลวร้ายยิ่ง ยิบเสียใต้ซือกล่าวว่าสือตีเจ้าสำนักอาตมาคิดกลับเมืองผู้ช้าง เจ้าสำนักยิบพุ้นไม่รอให้มันกล่าวจบสายหน้าสอกคำขึ้นสือเฮียไม่ต้องไปแล้วเพราะเหตุใดหรือสือเฮียยังไม่กลับวัดล่างอาจบางทีหลานศิษย์ฮงกวงและพวกไม่เสียชีวิตสือเฮียหากกลับไปจะชักนำเพศภัยแก่พวกมันถึงแก่ชีวิต ยิบเสียใต้ซือขมวดคิ้วกล่าวว่า ท่านเจ้าสำนักทราบได้อย่างไรว่าตอนนี้พวกมันยังไม่เสียชีวิตหรือ ห้าจอมมารเมื่อยึดครองวัดล่างเมืองผู้ช้างยังให้หลานศิษย์ฮงกวงส่งจดหมายมาแสดงว่าพวกมันมีจิตเจตนาเคลือบแฝง ท่านเจ้าสำนักกล่าวมีเหตุผล เจ้าสำนักยิบพุ้นทอดถอนใจกล่าวว่า หากแม้อาตมาคาดเดาไม่ผิดห้าจอมมารอาศัยวัดล่างเมืองผู้ช้างเป็นสถานที่ก่อกวนมรสุมในยุทธจักรอีกระลอกหนึ่ง คิดรอให้ท่านกลับวัดล่างไป ยิบเสียใต้ซือกล่าวอย่างสงสัยใจ พวกมันเมื่อใช้หลานศิษย์ฮงกวงส่งข่าวมา ว่าในวัดล่างไร้เรื่องราวอาตมาไฉนคิดกลับไปหรือ นี่คือความร้ายกาจของห้าจอมมารพวกมันจงใจผ่อนความตึงเครียดของซือเฮียไม่หนำซ้ำเหตุการณ์ในวัดเสียลำยี่ตอนนี้ก็สงบลง ขอเพียงพวกมันไม่เคลื่อนไหวอีกหลายวันซือเฮียคงคิดกับวัดล่างเมืองผู้ช้างแล้วยิบเสียใต้ซืองงานพวกจึงกล่าวนี่อาจเป็นไปได้ซือเฮียเมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่บังควรกลับวัดล่างเท่าสันโดษเทียนไทยพันกล่าวปึงซองฮีว่าน้องแซ่ปึงตอนนี้สิงแป๊กงอยู่ในเสียลำยี่หรือปึงซองฮีกล่าวว่าถูกแล้วน้องเราเห็นว่าเราหูสมควรไปพบมันหรือไม่ปึงซองฮีลอบหัวเราะในใจคำนึงขึ้น ไปพบมันหรือไม่ไฉนมาถามเราหรือ ในใจครุ่นคิดปากกล่าวว่าสิงแป๊กงผู้โสเมื่อคืนธงประกาศสิทธิ์ต่อเอี้ยตงท่านผู้เฒ่าใหญ่ต้องเกรงกลัว การพบมัน หมายความว่าเล่าหูไปพบมันได้หรือสิงแป๊กงผู้โสคงร้อนรุ่มต้องการพบท่านผู้เฒ่าด้วย เท่าสะดดเทียนไท้หมดศีรษะกล่าวว่า เล่าหูหลบซ่อนเท่าแซ่สิงมาหลายสิบปีนับว่าหลบซ่อนจนเบื่อหน่ายแล้ว กล่าวจบสาวเท้าไปยังบันไดหอเจ้าสำนักยิบคุ้นพันกล่าวว่า ประสบเท่าเท่าสะดดเทียนไท้หันกายมากล่าวว่าเรื่องนั้นใดหรือเกี่ยวกับวัดล่างของศิลมี่ประสบเท่ามีคำแนะนำใดหรือไม่ ไม่มีแล้วเพียงแต่ก่อนที่สภาพความจริงจะกระจ่างชัดพวกท่านทางที่ประเสริฐอย่าได้เคลื่อนไหวโดยพละการ อาตมาขอน้อมรับการสั่งสอนเท่าสันโดษเทียนไทยกล่าวกับปึงซองยี่ว่าน้องเราพวกเราไปหาเท่าแซ่ซิง ทั้งสองลงจากหอสะสมคัมภีร์เจ้าสำนักยิบหุ้นและยิบเสียใต้สื่อต่างติดตามลงมา ทั้งสองกลับมายังห้องรับแขกทางตึกหน้าเห็นในห้องนั่งเต็มไปด้วยผู้คนปึงสองยี่และเท่าสันโดษเทียนไทยพอเหยียบย่างเข้าห้องล้วนเหนือความคาดหมายผู้คนมือปีศาจทะเลทรายร้องโพงว่าโจกเฮียท่านพบน้องแซ่ปึงได้อย่างไรหรือ สิงแป้กงกลับผุดลุกขึ้นสาวเท้าเข้าหาเท่าสันโดษเทียนไทยร้องดังๆว่า น้องเราท่านไฉนกลับกลายเป็นลักษณะนี้ไม่น่าเล่าวันที่อยู่บนยอดเขาไทซีคงเล่าผู้จึงจดจำท่านไม่ออก เท่าสันโดษเทียนไทยประสานมือกล่าวว่า สิงเฮียพวกเราล้วนชราแล้วย่อมไม่งามสง่าเช่น หลายสิบปีก่อน วาจาพอกล่าวอันเสียเพียต้องหัวเราะคิกออกมา เท่าสันโดษเทียนไทยกว่าตามมาอย่างหัวหน้าภาคยาจกกล่าวว่า ท่านนี้คงเป็นคักปังจูแห่งภาคยาจกกระมัง หัวหน้าภาคยาจกปุดลุกขึ้นประสานมือกล่าวว่าไม่กล้าผู้เยาว์คือคักเม้งห่วง เล่าหูเคยแอบอ้างปลอมเป็นอึ้งเจี้ยงเล่าของพรรคท่านยังหวังปังจูอย่าได้ตำหนิ หัวหน้าภาคยาจกยามอยู่เบื้องหน้าพวกมันอยู่ในฐานะผู้เยาว์ดังนั้นกล่าวว่าโจกเหลากล่าวประเสริฐสิงแปโกงชักชวนเท่าสันโดษเทียนไทยนั่งลงยามนั้นเจ้าสำนักยิ้มพูและยิบเสียใต้เสือติดตามเข้ามา ทั้งหมดแยกย้ายสุดนั่งหลวงจีนในวัดส่งน้ำชามา เท่าสันโดษเทียนไทยกว่าตาผ่านหน้าทุกผู้คนตลบหนึ่งกล่าวกับสิงแป๊กงว่าสิงเฮียฟังว่าท่านไปยังยอดเขาไทซีโคงแล้ว สิงแป๊กงผลศีรษะกล่าวว่าเล่าหูพอไปยังเขาไทซีโคงพบเห็นซากศพซากหนึ่ง น้องเซปึงบอกเล่าต่อเราแล้วคนผู้นั้นแม้เสียชีวิตภายใต้ฝ่ามือเปลวอัคคีแต่เราหาใช่คนลงมือไม่ มือปีศาจทะเลสายถามสอดขึ้น โจกเฮียมีเรื่องหนึ่งที่เราขบคิดไม่เข้าใจ เรื่องอันใดหรือซากศพบนยอดเขาไทซิโคงไฉนสวมเสื้อผ้าของท่านหรือเท่าสันโดษเทียนไทยยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นเราสวมใส่ให้กับมันเอง มือปีศาจทะเลสายงงงานวูบกล่าวว่าท่านไฉนสวมใส่ให้กับมันหรือเราหากยังสวมเสื้อผ้าชุดนั้นตอนนี้อาจไม่ได้นั่งสนทนากับพวกท่านแล้ว นั่นเป็นเพราะเหตุใดหรือเกรงว่าถูกคนลอบทำร้ายสิ่งไปกงหัวเราะพลางสอดคำขึ้นเล่าหูเข้าใจแล้วคนทอดร่างกลายเป็นซากศพบนยอดเขาไทซิคง เป็นปีศาจตายแทนท่านกระมัง ถูกต้อง รายละเอียดของเรื่องราวเป็นอย่างไรหรือเท่าสันโดษเทียนไทยกล่าวว่า กล่าวไปประจวบหมอหิ่งชายกลางคนผู้ตายและสายของมันขึ้นเขาไทซิคงมาดูลาดเราเราบังเอิญได้ยินคำสนทนาของพวกมันเพิ่งทราบว่าขงเบงโฉดคิดร้ายต่อเรา ดังนั้นพอรอจนหนึ่งในสองลงจากเขาไปรายงานของเบ้งโฉดจึงกล้าโกมคนที่รั้งอยู่บนยอดเขาไว้ไม่เพียงเค้นถามแผนการร้ายที่ของเบ้งโฉดมีต่อเรา ยังทราบว่าวัดล่างของเสียนยี่ที่เมืองภูช้างตกเป็นของห้าจอมมารยึดเป็นสารที่บงการออกคำสั่ง มือปีศาจทะเลทรายอุทานว่ามีเรื่องเช่นนั้นหรือเหลียวหน้ามายังยิบเสียใต้สื่อถามว่าใต้สื่อทราบเรื่องหรือไม่ยิบเสียใต้สื่อผลศีรษะกล่าวว่า ประสบเท่าบอกต่ออาตมาแล้ว เท่าสันโดษเทียนไทยระบายลมหายใจยาวๆเล่าสืบต่อ เราหลังจากเค้นถามเรื่องราวทั้งหมดก็เปลื้องเสื้อผ้าขนผู้นั้นผลัดเปลี่ยนสวมใส่พร้อมกับจี้สกัดจุดมันทิ้งอยู่ในห้องศิลาอันเสียเพียงสักถามยังกระตือรือร้นสนใจ คนที่มาลอบทำร้ายท่านผู้เฒ่าคือขงเบ้งโฉดหรือ ไม่ใช่สิงแป๊กงงงันมูถามสอขึ้น ไม่ใช่ขงเบ้งโฉดยังมีผู้ใดสามารถใช้ฝ่ามือเปลวอัคคีหรือ บอกไปเกรงว่าสิงเฮียไม่ยอมเชื่อคนลงมือเป็นหลานศิษย์เราเอี้ยตงสิงแป๊กงแทบกระโดดปราดขึ้นร้องดังๆว่า นี่เป็นไปได้อย่างไรหรือเท่าสันโดษเทียนไทยกล่าวว่า เราเห็นเอี้ยตงฟาดคนผู้นั้นตายคามือย่อมไม่ผิดพลาด สิงแป๊กงกระชากเสียงว่า เอี้ยตงไฉนบางอาจล่วงละเมิดผู้อาวุโสหรือเรื่องนี้อย่าว่าแต่สิงเฮียไม่ยอมเชื่อแม้แต่เราก็แตกตื่นตระหนกยิ่ง สิงแป๊กงร่ำร้องว่าคิดไม่ถึงเล่าหูกลับมอบธงประกาศสิทธิ์ของผู้นำมิจฉาชีพต่อมันนับว่าตาบอดจริงๆสิงเฮียเรื่องนี้ไม่อาจตำหนิท่านปกติเอี้ยตงเป็นคนสัตย์ซื่อถือมั่นดูไม่ออกว่ามีเล่ห์อุบายใดหากไม่ใช่เหตุการณ์ประจวบเหมาะ เรารู้เห็นเหตุการณ์โดยบังเอิญเกรงว่าไม่ล่วงรู้โฉมหน้าแท้จริงของมันตลอดกาลสิงเป้กงถามว่าท่านกล้ากุมมันไว้หรือไม่ไม่ได้กล้ากุมมันอะไรคนต่ำช้าสามัญเช่นนั้นท่านจะไหนปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่หรือ เท่าสันโดษเทียนไทยยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ซือเฮียอย่าได้พุ่งพล่านใจไปเราไม่กล้ากุมมันเพราะมีสาเหตุเคลือบแฝง สาเหตุอันใดหรือ เราคิดสืบเสาะดูว่ามันมีความสัมพันธ์ใดกับขงเบ้งโฉดหรือไม่สิงแป๊กงกล่าวว่าขอเพียงกล้ากุมมันไม่ใช่สอบถามได้กระจ่างชัด หรือ สิงเฮียหากแม้มันยินยอมตายไม่ยอมบอกเล่าอย่างนั้นเราจึงเบิกตาดูมันจากไปโดยไม่กระทบกระทั่งมันสิงแป๊กงทอดถอนใจกล่าวว่าน้องเราเรื่องนี้ท่านกระทำไม่ถูกต้องเห็นได้อย่างไรหรือท่านปลดปล่อยเอี้ยโตไปภายหน้าต่อให้กล้ากุมมันมันไหนเลยยอมรับว่าเคยคิดร้ายต่อท่านบนยอดเขาไทซิกง เท่าสันโดษเทียนไทยยิ้มพลางกล่าวว่า เราเมื่อมีเจตนากล้ากุมมันเมื่อถึงเวลาก็ไม่กลัวมันไม่ยอมรับ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวเสริมขึ้น เราไม่กล้ากุมมันในตอนนี้กล่าวไปยังมีเจตนาอื่น สิงเป้กงถามว่าเจตนาใดหรือปล่อยสายเบ็ดยาวเพื่อตกปลาใหญ่ สิงเป้กงขบคิดแล้วกล่าว ท่านเมื่อปลดปล่อยมันไปเล่าหูกล่าวมากความก็ไร้ประโยชน์แต่เล่าหูหาพบพานเอี้ยตงขอท่านอย่าได้ยุ่งเกี่ยว สิงเฮียก็คิดฆ่ากุมมันหรือ เราเพียงคิดถามมันว่าไฉนกระทำเรื่องผิดทำนองของธรรมปราศจากมโนธรรมประจำใจเช่นนี้ท้าวสันโดษเทียนไทยกล่าวว่า สิงเฮียมีเรื่องมากหลายที่เราท่านสุดจะอย่างคาดได้เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นพวกเราไม่ต้องหมกมุ่นกังวลแล้วปึงซองยี่รับฟังถึงตอนนี้อดสอดคำไม่ได้โจกเหลาด้วยพฤติการของเอี้ยตงถ้าไม่บังควรปล่อยให้มันจากไปจริงๆ ท้าวสันโดษเทียนไทยกล่าวว่าเราบอกแล้วว่าการปลดปล่อยเอี้ยตงไม่มีผลเสียหายต่อเราแต่อย่างไร แต่ก็ไม่แน่นักว่าจะมีประโยชน์ใด นี่เป็นการวางหมากของเล่าหูตาเหนิงภายหน้าอาจมีประโยชน์ ปึงซองยี่ถามว่าประโยชน์อันใดหรือสืบสอดูชาวมิจฉาชีพเจ็ดมณฑลภาคใต้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของห้าจอมมารหรือไม่ ปึงซองยี่สายหน้ากล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าวางเดิมพันมากไปแล้วมากอย่างไรหรือท่านผู้เฒ่าแทบทุ่มชีวิตตัวเองไป เฒ่าสันโดษเทียนไทยยิ้มพลางกล่าวว่า นี่ไม่นับเป็นอย่างไรได้อย่าว่าแต่อาศัยเอี้ยตงยังไม่อาจปลิดชีวิตเรา จิตเจตนาของท่านผู้เฒ่าเป็นที่น่าชมเชยแต่ผู้เยาว์ ยังเห็นว่าไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรหรือปึงซองยี่กล่าวว่าหากแม้นเอี้ยตงสวามิภักดิ์ต่อห้าจอมมารชาวมิจฉาชีพเจ็ดมณฑลภาคใต้ยังไม่ใช่กลับกลายเป็นบริวารของห้าจอมมารมิผิดนี่เป็นเรื่องที่เราคิดสืบเสาะสิงแป๊กงร้องดังๆว่า น้องแซ่ปึงอย่าได้กล่าวแล้วปึงซองยี่กล่าวว่าท่านผู้เฒ่ามีคำแนะนำใดหรือไม่ว่าอย่างไรเล่าหูต้องกล้ากุมเอี้ยตงให้จงได้น้องเราไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้อีกแล้ว ปึงซองยี่รับคำไม่กล่าวกระไร สิงแป๊กงกว่าตาไม่ยังอันเสียเพี้ย มือปีศาจทะเลสายฉุกคิดขึ้นเท่าแซ่สิงหากเอ่ยปากคงไม่มีวาจาประเสริฐเลิศ หากแม้นมันเปิดโปงศักดิ์ศรีแท้จริงของอันเสียเพี้ยคงลำบากมากแล้ว พอได้คิดส่งเสียงทางลมป่านกล่าวกับสิงแป๊กงว่า สิงเหลาสีเล่มยี่ไม่อนุญาตสีสตรีเข้าวัดท่านอย่าได้เปิดโปงศักดิ์ศรีของนาง สิงแป๊กงขณะจะเอ่ยปากพอฟังเสียงทางลมปราณ จึงโผล่ศีรษะเป็นเชิงรับทราบกล่าวกับปึงซองยี่ว่า น้องแซ่ปึงอาการของแต้ตัวแป๊เจ้าคงทุเลาแล้วกระมังปึงซองยี่เห็นมันกล่าวอย่างไร้ต้นสายปลายเหตุเช่นนี้ต้องงงงานผู้กล่าวว่าท่านผู้เฒ่าคิดกล่าวกับมันหรือสิงแป๊กงพลอยงงงันจากนั้นกล่าวว่าใช่แล้วเราหูนึกถึงเรื่องหรืออาบันทีแต้ใต้กลางทราบได้ท่านผู้เฒ่าต้องการพบแต้ตัวแป๊หรือ มิผิดอย่างนั้นผู้เยาว์จะนำท่านผู้เฒ่าไปสิงแป๊กงโผล่ศีรษะกล่าวคนในห้องว่า พวกเราขอตัวสักครู่ปึงซองยี่ผุดลุกขึ้นติดตามหลังสิงแป๊กงออกจากห้องรับแขก สิงแป๊กงพอออกจากห้องไม่ไปยังที่ซึ่งแต้ใต้กลางพักผ่อน นำปึงซองยี่เดินไปยังตำแหน่งที่ตั้งตึกเจ้าวาดปึงซองยี่งงงรูปร้องโพ่ว่าสิงเหลานั่นไม่ใช่ห้องพักของแต้ตัวแป๊ะสิงแป๊กงกล่าวว่า น้องเราเล่าหูเพียงหาข้ออ้างมาออกมาสนทนากับท่านเท่านั้น ปึงซองยี่งงงันพูดจึงกล่าวที่แท้ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องการสอหาแต่ตัวแป๊ะผู้เยาว์กลับหลงกล ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยสืบต่อผู้เยาว์รู้สึกประหลาดใจ สิงแป๊กงถามว่าประหลาดใจอันใดหรือท่านผู้เฒ่าอยู่ดีๆไฉนคิดออกมาความนี้ย่อมมีสาเหตุกระมัง สาเหตุย่อมมีแต่เล่าคงไม่คิดบอกออกไป ปึงซองยี่ขมวดคิ้วถามว่าเพราะเหตุใดหรือสิงแป๊กงกล่าวว่าเนื่องเพราะว่าไม่ทันกล่าวจบสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไปกล่าวเบาๆน้องเราคอยดู พันตวัดมือขวากราดฟาดมือออก ปึงซองยี่งงงานพูดได้ยินเสียงดังครืนใหญ่พลังฝ่ามือมันทะลักไปเบื้องหน้าอย่างหักโหม พลันแววเสียงกู่เกี้ยวกราดที่ไกลตาปรากฏเงาร่างสายหนึ่งโผล่พึ่งขึ้นท้องฟ้า โลดแล่นออกนอกวัดอย่างรวดเร็วปึงซองยี่ร้องโพ่งว่าซ่งเหลาที่แท้ท่านผู้เฒ่าพบว่ามีศัตรูเร้นกายเข้าวัด ก่อนหน้านี้สิงแป๊กงไหนเลยพบเห็นล่วงหน้าแต่ไม่อาจบอกตามความสัตย์เพียงกล่าวว่า คิดไม่ถึงฝ่ายตรงข้ามมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้กลับหลบหนีไปได้ คนผู้นั้นเป็นใครหรือสิงแป๊กงถามว่าน้องเราเห็นชัดตาหรือไม่ไม่เห็นชัดตาเล่าฮูก็ไม่เห็นเพียงแต่มันไม่ได้รับบาดเจ็บภายใต้พลังฝ่ามือเล่าฮูเพียงถูกขู่ขวัญหลบหนีแสดงว่ามีพลังฝีมือเหนือธรรมดา ปึงซองยี่เลิกคิ้วกล่าวว่าสิงเหลาพวกเราติดตามไปชมดูหรือไม่ ไม่ต้องตอนนี้มันคงหลบหนีไปไกลแล้ว ขณะว่ากล่าวเห็นเท่าสันโดษเทียนไทยมือปีศาจทะเลสายและพวกออกจากห้องรับแขกโลดแล่นมายังทิศทางด้านนี้ มือปีศาจทะเลสายเหลือบเห็นปึงซองยี่และสิงแป๊กงยืนเคียงบ่าเคียงไหลจึงชะงักท่วงท่าถามว่า สิงเหลาเมื่อครู่ผู้ใดส่งเสียงร่ำร้องหรือ สิงแป๊กงกล่าวว่าไส้ศึกคนหนึ่งแต่ถูกเล่าฮูถูกขวัญเตลิดหนีแล้ว เอ่ยถึงตอนนี้เจ้าสำนักยิบพุนและยิบเสียใต้สื่อติดตามมาถึง สิงแป๊กงไม่รอให้พวกมันถามไถ่ก็บอกเล่าเรื่องคนเล่นกายอยู่ด้านตรงข้ามให้ทราบเจ้าสำนักยิบพุนหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า คิดไม่ถึงศัตรูสามารถเว้นกายเข้าเสียเล่มยี่สิงแป๊กงสอบคำขึ้นท่านเจ้าสำนักไม่ใช่เล่าหูทองความพึกหาของท่านผู้มาเมื่อครู่เกรงว่ามีพลังฝีมือไม่เป็นรองท่าน เจ้าสำนักยิบพุนงงานผู้จึงกล่าวฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลเยี่ยงไรหรือดูท่าเป็นคนในห้าจอมมาร เจ้าสำนักนิพุนหน้าแปรเปลี่ยนอีกครา กล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามรับบาดเจ็บในเงื้อมือประสบเท่าหรือไม่ ไม่ฝ่ามือเล่าเบียขู่ขวัญมันเตลิดหนี ยามนั้นอันเซียวเพียวสาวเท้าถึงข้างกายปึงซ้องยี่ถามเบาๆ ปึงเฮียคนเมื่อครู่เป็นใครท่านไม่อาจเห็นชัดตาหรือ ปึงซ้องยี่สายหน้ากล่าวว่า ฝ่ายตรงข้ามมีท่าร่างรวดเร็วยิ่งข้าพเจ้ากับซิงเหลาล้วนไม่อาจเห็นโฉมหน้ามันชัดตา เช่นนี้เป็นว่าฝ่ายตรงข้ามมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมจริงๆ หากแม้นพลังฝีมืออ่อนด้อยคงเสียชีวิตใต้พลังฝ่ามือของซิงเหลาแล้ว เห็นสิงแป้กงโบกมือต่อเจ้าสำนักนิพุนกล่าวว่า ท่านเจ้าสำนักที่นี้ไม่มีเรื่องแล้วท่านไปบอกต่อหลวงจีนในวัดเพิ่มการรักษาการพวกเราจะกลับห้องรับแขกไปพักผ่อน เจ้าสำนักนิพุนประนมมือรับคำ นำยิบเสียใต้เสือหันกายจากไป สิงแป้กงปึงสองนี้และพวกก็กลับห้องรับแขก เมื่อสุดนั่งเรียบร้อยสิงแป้กงพันกล่าวกับมือปีศาจทะเลทรายว่า ประสบเท่าในห้าจอมารมีผู้ใดมีร่างสูงใหญ่ที่สุดหรือ มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า หากนับส่วนสูงเป็นเจ้ากลองทมิฬกิมเชียงแก เช่นนี้เป็นว่าเมื่อคนเมื่อครู่เป็นกิมเชียงแกแล้ว มือปีศาจทะเลทรายถามว่าคนผู้นั้นร่างสูงนักหรือสูงยิ่งแต่อ้วนผอมอย่างไรยามกระทันหันไม่อาจจำแนกได้ ผู้มาหาเป็นคนในห้าจอมารมีแต่เจ้ากองทมิฬกิมเชียงแกแล้ว เท่าสันโดษเทียนท้ายกล่าวว่าสิงฮีมีเรื่องหนึ่งที่เราไม่เข้าใจ สิงเป้กงถามว่าเรื่องอันใดหรือ เมื่อครู่สิงเฮียบอกว่าจะไปสอบหาแต้ใต้กลางหรือตอนที่นั่นนั่งอยู่ที่นี้ก็พบว่ามีคนบุกรุกเข้ามาหรือ สิงเป้กงไม่ตอบคำย้อนถามว่าท่านไม่เชื่อว่าเรามีความสามารถเช่นนั้นหรือ มิใช่ไม่เชื่อเพียงแต่รู้สึกสีหน้าของสิงเฮียไม่คล้ายว่าพบเห็นอันใด สิงแป๊กงเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าท่านมีสายตาร้ายกาจจริงๆเรื่องเมื่อครู่เพียงเป็นเหตุประจวบเหมาะเท่านั้น เท่าสันโดษเทียนไทยยิ้มพลางกล่าวว่าสิงเฮียกล่าวประเสริฐนี่ไม่ใช่เราสายตาร้ายกาจหากแต่เป็นท่านเผยพิรุธออกมาเองเล่าหูเผยพิรุธอันใดหรือก่อนหน้าซึ่งสิงเฮียบอกว่าจะออกไปพบ แต่ใต้กังความจริงคิดกล่าวไกลแต่เนื่องเพราะมีคนส่งเสียงทางลมปราณต่อท่านท่านจึงเปลี่ยนความตั้งใจดังนั้นเราเชื่อว่าสิงเฮียไม่ได้พบว่ามีคนเร้นกายเข้าวัด สิงแป้กงงวันพูดจึงกล่าว ท่านจะไหนทราบว่ามีคนส่งเสียงทางลมปราณต่อเราหรือ เราเคยศึกษาวิชาผู้หวงฉกอิมคว้าลมจับเสียง กว่าสิบปีตอนนี้แม้ไม่สำเร็จแตกฉานแต่ในรัศมีห้าวาหามีคนส่งเสียงทางลมปราณสนทนากัน เราสามารถได้ยินสักแปดส่วน สิงแป๊กงส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า ในยุทธจักรบุคคลที่สามารถฝึกปรือวิชาคว้าลมจับเสียงนับว่ามีน้อยกว่าน้อยท่านสามารถฝึกปรือสำเร็จเป็นที่เลื่อมใสของเล่าหูนัก สิงเฮียชมเชยเกินไปแล้ว สิงแป๊กงถามอีกว่า ดูท่าจกเฮียคงได้ยินเสียงทางลมปราณที่ซ่งเฮียกล่าวกับเราเมื่อแล้ว ได้ยินแล้ว อืมนี่หากไม่ใช่ซ่งเฮียเตือนสติเราเราคงสร้างความลำบากใจแก่พี่ยี่ อันเสียเพียงงงานผู้กล่าวว่าไฉนพาดพิงถึงผู้เยาว์หรือสิงแป๊กงอธิบายว่า เรื่องราวไม่สำคัญนักแต่เมื่อครู่เล่าหูแทบพลั้งปากบอกศักดิ์ศรีแท้จริงของเจ้าดีที่ซ่งเฮียส่งเสียงทางลมปราณเตือนสติเล่าหูไม่เช่นนั้นเจ้าคงไม่อาจอาศัยในศิลป์ยี่สืบต่อ ที่แท้เป็นเรื่องนี้ซึ่งความจริงเจ้าสำนักนี้พ้นทราบศักดิ์ศรีแท้จริงของผู้เยาว์แต่แรกแล้ว สิงเป็นกงกราตามายังมือปีศาจทะเลสายซ่งหูกล่าวว่า ซ่งเฮียวาจาของนางเป็นความจริงหรือ มือปีศาจทะเลสายกล่าวว่า เจ้าสำนักนี้พ้นทราบแน่แก่ใจเพียงไม่บอกออกมา เออถึงตอนนี้เจ้าสำนักนี้พ้นสาวเท้าเข้ามาประนมมือกล่าวว่าประสบเท่าแซ่ซิงอาตมามาขอบพระคุณท่านเป็นพิเศษ สิงแป๊กงงงานผู้กล่าวว่าท่านเจ้าสำนักหมายความกะไรหรือ เมื่อครู่อาตมาไปตรวจดูเพิ่งพบว่าผู้มามีจำนวนมากกว่าหนึ่งคน กว่าหนึ่งคนหรือถูกแล้วฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนไม่น้อยมีหนำซ้ำจิตเจตนาโหดเหี้ยมชั่วร้ายหากไม่ใช่ประสบเท่าขู่ขวัญหัวหน้าพวกมันเตลิดหนีเสียลำยี่คงต้องประสบมหันตภัยแล้วสิ่งแป้งคงขวดคิ้วกล่าวว่ามีเรื่องเช่นนั้นหรือประสบเท่าพวกมันกองสุมเชื้อเพลิงอยู่นอกวัดไม่น้อยตั้งจันเผาผลาญวัดเราเป็นเท่าฐาน สิงแป้งคงเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า นี่กลับประจวบเหมาะนักหากไม่ใช่พวกเราขู่ขวัญหัวหน้าพวกมันเตลิดหนีโดยไม่ตั้งใจ คงต้องเปลืองเรี่ยวแรงไม่น้อย มือปีศาจทะเลสายซักถามว่าท่านเจ้าสำนักคนคิดวางเพลิงทิ้งเบาะแสใดไว้หรือไม่ เจ้าสำนักยิ้มพุ้นสายหน้ากล่าวว่า ศิษย์ของวัดเราแม้ตรวจค้นตามสถานที่ต่างๆแต่ไม่พบเบาะแสใดๆฝ่ายตรงข้ามถอนกำลังไปจนหมดสิ้นแล้ว ท่านเจ้าสำนักวัดท่านคล้ายตกอยู่ภายใต้การรายล้อมของศัตรูพวกท่านสมควรระมัดระวังให้มากไว้ อาตมาก็คาดคิดเช่นนั้นแต่ประสงค์ทุกท่านล้วนอยู่ที่วัดราวห้าจอมมารคงไม่กล้าบุกขึ้นมาอย่างเปิดเผย เท่าสันโดษเทียนไทยแค่เสียงดังๆกล่าวว่ามาดแม้เป็นเช่นนั้นพวกท่านไม่บังควรปล่อยปละละเลยการระวังป้องกัน เจ้าสำนักนิพุนรับคำกล่าวว่าวิการดึกมากและอาตมาไม่รบกวนประสงค์ทุกท่านอีกท่านทั้งหลายเชิญพักผ่อนเถอะกล่าวจบล่าถอยไป เท่าสันโดษเทียนไทยผุดลุกขึ้นกล่าวว่า เราต้องไปค้างแรมที่หอสะสมคัมภีร์ไม่รอรับฟังวาจาผู้คนทรวงออกนอกหน้าต่างไป สิงแป๊กงงงานมู่กล่าวว่าประหลาดแท้มันยายต้องไปค้างแรมที่หอสะสมคัมภีร์หรือปึงซองนี้ก็ขบคิดไม่เข้าใจคำนึงขึ้นใช่แล้วมันไฉนกลับหอสะสมคัมภีร์หรือมีเลสไนใดเคลือบแฝง ยามกระทันหันเหล่านักสู้ผู้กล้าในห้องรับแขกล้วนกบคิดคาดเดาไม่ออกอันเสพิพันกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบว่ามันไฉนไปหอสะสมคัมภีร์ สิงแป้กงกล่าวว่าเจ้าทราบหรือนั่นเป็นเพราะเหตุใด มันคงซ่อนนกคู่นั้นอยู่ที่หอสะสมคัมภีร์ปึงซองยี่ฉุกใจคิดขึ้นถามสอดขึ้น น้องเราหมายความว่าท่านผู้เฒ่าเคลื่อนย้ายนกกระจอกทองคู่นั้นมาอยู่ที่หอสะสมคัมภีร์หรือ มิผิดสิงแป้กงหัวศีรษะกล่าวว่า เป็นไปได้อย่างยิ่งมิเช่นนั้นมันคงไม่กลับหอสะสมคัมภีร์แล้ว จากนั้นทั้งหมดแยกย้ายกลับห้องของตัวเองเพื่อพักผ่อนส่วนปึงซองยี่เฝ้าดูแลใต้ใต้กลางที่โคจรพลังฟื้นฟูกำลัง ไม่ได้หลับไหลตลอดคืนจวบจนหลวงจีนในวัดเริ่มประกอบวัดเช้าจึงนั่งขัดสมาธิโคจรพลังหนึ่งชั่วยามเป็นการชดเชยการอดนอนหนึ่งคืน